หยุดให้ค่ากับคนที่ไม่เคยเห็นค่าในตัวคุณ มีบางช่วงเวลาของชีวิตที่เราทุ่มเททั้งหัวใจเพื่อรักษาความสัมพันธ์บางอย่างไว้ เราพยายามแสดงความรักอย่างสุดความสามารถ เรายอมลดตัวตนของตัวเองยอมเปลี่ยนแปลงยอมอดทน เพียงเพื่อให้ใครบางคนเห็นคุณค่าของเราแม้เพียงนิดเดียว แต่ความจริงอันโหดร้ายก็คือ ไม่มีความพยายามใดในโลกที่จะทำให้ใครเห็นค่าเราได้ถ้าเขาไม่คิดจะมองตั้งแต่แรก เราอาจหลอกตัวเองว่า ถ้าเราดีพอเขาจะเห็น ถ้าเราทำมากกว่านี้เขาจะรัก ถ้าเรารอไหวเขาจะเปลี่ยนใจ แต่สุดท้ายสิ่งที่เราได้กลับมาไม่ใช่การยอมรับไม่ใช่การมองเห็น กลับเป็นความรู้สึกเหนื่อยล้าท้อแท้และสงสัยในคุณค่าของตัวเองมากขึ้นทุกที ความรักที่แท้จริงความเคารพที่แท้จริง และการยอมรับที่แท้จริง ไม่เคยต้องใช้การขอร้อง มันไม่ได้มาจากการพยายามพิสูจน์ แต่มาจากการมองเห็นกันด้วยใจตั้งแต่ต้น บทความนี้จะพาคุณกลับมาเปิดตา ทำความเข้าใจว่าเหตุใดเราจึงไม่ควรยกคุณค่าของตัวเองไปวางไว้ในมือของใครที่ไม่เห็นมัน และที่สำคัญเราจะเรียนรู้ที่จะหยุดยืน รอในที่ที่ไร้ความหมาย และก้าวเดินไปยังพื้นที่ที่หัวใจเราคู่ควรจะได้เบ่งบาน เพราะคุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาของใครคนใดคนหนึ่ง คุณมีค่าตั้งแต่ในวันที่ไม่มีใครเห็น จนถึงวันที่คุณมองเห็นมันด้วยตาของตัวเองอย่างชัดเจน ถึงเวลาที่เราจะหยุดให้ค่ากับคนที่ไม่เคยเห็นค่าในตัวเรา และเริ่มต้นเส้นทางใหม่ เส้นทางที่เต็มไปด้วยการเคารพและรักตัวเองอย่างแท้จริง 1. การยอมรับความจริง เขาไม่เห็นค่าเราไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่า หนึ่งในบทเรียนชีวิตที่ยากที่สุดคือการทำใจยอมรับความจริงว่าบางคนจะไม่เห็นคุณค่าของเรา ไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหนก็ตามแต่แท้จริงแล้วการที่เขาไม่เห็นค่าไม่ได้หมายความว่าเราขาดแคลนคุณค่านั้น มันสำคัญมากที่ต้องเข้าใจว่าคุณค่าในตัวเราเป็นสิ่งที่มีอยู่ตั้งแต่แรก ไม่ได้เกิดขึ้น จากการที่ใครยอมรับหรือปฏิเสธคุณไม่จำเป็นต้องอาศัยสายตาของใครคนหนึ่งมาเป็นเครื่องวัดความสำคัญของตัวเอง ความจริงคือแม้คนทั้งโลกจะเมินคุณคุณก็ยังคงเป็นคนที่มีคุณค่าอยู่ดี คนที่มองไม่เห็นเพชรแท้มักจะคิดว่ามันก็แค่ก้อนหินธรรมดานั่น ไม่ใช่ความผิดของเพชร มันคือความผิดพลาดของสายตาที่ไม่รู้จักสิ่งงดงามต่างหาก ดังนั้นเมื่อมีคนไม่เห็นค่าของคุณอย่ามัวแต่ลดตัวเอง ลงเพื่อให้พวกเขารับรู้แต่จงหันกลับมาเชื่อมั่นในแสงสว่างในตัวเอง เพราะคนที่คู่ควรกับคุณจริงๆ จะไม่ต้องให้คุณร้องขอหรือพิสูจน์ตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว จงอย่าปล่อยให้สายตาแคบๆของใครบางคนมาทำลายภาพลักษณ์อันงดงามที่คุณมีในตัวเอง คุณคือสิ่งมีค่าไม่ว่าพวกเขาจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม 2. การทุ่มเทให้ผิดคนคือการทรยศต่อตัวเองแบบเงียบๆ การทุ่มเทเป็นสิ่งสวยงามแต่การทุ่มเทให้ผิดคนเปรียบเสมือนการค่อยๆหักหลังตัวเองอย่างช้าๆและน่าเศร้า ทุกครั้งที่คุณพยายามทำดีเอาใจใส่พิสูจน์ตัวเอง ให้กับคนที่ไม่เคยแม้แต่จะเหลียวแลสิ่งที่คุณทำจริงๆคือการหักหลังความเชื่อมั่นในตัวเองคุณกำลังส่งสารเงียบๆถึงหัวใจตัวเองว่าเราไม่ดีพอ เราต้องพยายามมากกว่านี้เพื่อให้ได้รับการยอมรับ แต่ขอให้หยุดเถอะอย่าทำร้ายตัวเองด้วยการวางหัวใจไว้ในมือคนที่ไม่เห็นค่าคนที่เหมาะสมกับการได้รับความรักจากคุณควรเป็นคนที่รับมันด้วยความซาบซึ้งไม่ใช่รับด้วยความเฉยเมยหรือแสร้งทำเป็นไม่เห็น การพยายามทุ่มเทเพื่อให้ใครสักคนเห็นคุณค่าคือกับดักที่หลอกให้คุณคิดว่าถ้าเราดีพอหรือทำมากพอ เขาจะเปลี่ยนใจแต่ในความจริงคนที่ไม่เห็นค่าคุณตั้งแต่ต้นมักจะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะปัญหาไม่ใช่ที่คุณแต่เป็นที่ความไม่สามารถของเขาที่จะเห็นความงามในตัวคุณ การทุ่มเทให้ถูกคนเป็นการให้ชีวิตตัวเองเติบโต การทุ่มเทให้ผิดคนเป็นการฝังชีวิตตัวเองอย่างช้าๆอย่าเอาหัวใจของตัวเองไปวางบนแท่นบูชาที่ไม่มีใครศรัทธาจงเก็บมันไว้ให้กับคนที่เห็นค่าอย่างแท้จริง 3. อย่าเสียเวลาอธิบายตัวเองให้คนที่ตั้งใจไม่เข้าใจ ไม่มีอะไรเหน็ดเหนื่อยและน่าเศร้าไปกว่าการพยายามอธิบายตัวตนของตัวเองให้คนที่ไม่เคยตั้งใจจะเข้าใจตั้งแต่แรก ไม่ว่าคุณจะพยายามดีแค่ไหนเปิดเผยความจริงใจมากเท่าไหร่หรืออธิบายเจตนาดีออกมาอย่างไรคนที่ปิดใจตั้งแต่ต้นก็จะไม่มีวันฟังพวกเขาอาจจะตอบกลับคุณด้วยความเย็นชาหรือแม้กระทั่งบิดเบือนความหมายที่คุณต้องการจะสื่อ การอธิบายตัวเองให้คนที่ตั้งใจไม่เข้าใจนั้นไม่ได้ทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นมีแต่จะทำให้คุณเหนื่อยล้าสูญเสียศักดิ์ศรีและหมดแรงโดยเปล่าประโยชน์ คนที่ใช่ไม่ต้องอธิบายมากคนที่ไม่ใช่อธิบายอย่างไรก็ไร้ความหมาย ความเข้าใจเป็นสิ่งที่ต้องมาจากใจไม่ใช่จากปากถ้าใครสักคนไม่แม้แต่จะเปิดใจฟังคุณตั้งแต่ต้นนั่นหมายความว่าพวกเขาไม่คู่ควรกับความพยายามจากคุณเลย อย่าเสียเวลาคอยเรียกร้องความเข้าใจจากคนที่ไม่มีแม้แต่ความตั้งใจจะฟังจงเอาเวลาพลังและหัวใจของคุณไปมอบให้กับคนที่อยากเข้าใจตัวคุณจริงๆคนที่ไม่ต้องใช้คำอธิบายมากมายก็สามารถเห็นคุณค่าของคุณจากสายตาและหัวใจ 4. คนที่เห็นค่าคุณไม่ต้องพยายามเขาก็เห็นตั้งแต่ต้น ในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและการวิ่งไล่ตามการยอมรับบางครั้งเราก็ลืมไปว่า คุณค่าที่แท้จริงของตัวเราไม่ได้ต้องการเสียงปรบมือจากใครเพื่อยืนยัน มันเป็นเหมือนดอกไม้ป่าที่งดงามได้แม้ไม่มีใครชม และคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวคุณจริงๆเขาจะไม่ต้องให้คุณพิสูจน์ตัวเองแม้แต่นิดเดียว คนที่เห็นค่าคุณเขาจะมองเห็นแม้ในวันที่คุณไม่สมบูรณ์แบบ เขาจะเข้าใจความเงียบของคุณรู้สึกได้ถึงความอ่อนโยนที่คุณซ่อนไว้ และรับรู้ถึงแสงสว่างที่อยู่ในตัวคุณแม้คุณจะยังไม่ทันเอื้อนเอ่ยถ้อยคำใดๆด้วยซ้ำ ความรักและความเคารพที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากความพยายามแต่มันเกิดจากการรับรู้ด้วยหัวใจ ถ้าใครบางคนต้องให้คุณพยายามมากมาย ต้องให้คุณพิสูจน์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้เขาเห็นค่านั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าเขาไม่ใช่คนที่คู่ควรกับคุณ จงเชื่อเถอะว่าบางคนเพียงสบตาคุณครั้งแรกก็เข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นโดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย และบางคนต่อให้คุณตะโกนทั้งชีวิตเขาก็ยังเลือกที่จะไม่เข้าใจ อย่าเสียเวลามองหาความยอมรับจากคนที่ใจแคบ จงเก็บหัวใจของคุณไว้ให้คนที่เปิดแขนรับมันด้วยความจริงใจ 5. การอยู่ในที่ที่ไม่เห็นค่าเราคือการหลงทางจากตัวตน เมื่อคุณฝืนอยู่ในที่ที่ไม่มีใครเห็นคุณค่าไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหนเสียสละเท่าไหร่หรืออดทนมากเพียงใดสิ่งที่ได้กลับมาคือความรู้สึกว่างเปล่า และการหลงทางจากตัวตนของตัวเองโดยไม่รู้ตัว เพราะทุกครั้งที่คุณพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้ใครสักคนยอมรับคุณก็กำลังค่อยๆห่างไกลจากความเป็นตัวเองทีละนิด การอยู่ในที่ที่ไม่มีใครให้ค่าไม่ได้ทำให้คุณเติบโตแต่มันทำให้คุณเหี่ยวเฉาทั้งหัวใจ และความฝันค่อยๆถูกกดทับอยู่ใต้ความคาดหวังของคนอื่น จนคุณอาจลืมไปแล้วว่าตัวเองเคยมีแววตาแบบไหนเคยหัวเราะอย่างไรเคยภาคภูมิใจในตัวเองมากแค่ไหน ชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้ใครพึงพอใจ ชีวิตมีไว้เพื่อให้คุณได้เบ่งบานในแบบที่คุณเป็นและคนที่เหมาะกับคุณจริงๆ จะไม่ต้องให้คุณลดทอนตัวเอง เพื่อให้พอดีกับกรอบของเขา ถ้าที่ที่คุณอยู่ทำให้คุณต้องลดแสงในตัวเอง เพื่อไม่ให้ใครรู้สึกอึดอัด จงเดินออกมาอย่างสง่างาม และกลับมาอยู่ในที่ที่คุณสามารถส่องแสงได้เต็มที่โดยไม่ต้องขอโทษใครแม้แต่นิดเดียว 6. อย่าใช้ทั้งชีวิตเพื่อรอใครบางคนรู้สึกตัว หนึ่งในกับดักที่โหดร้ายที่สุดของความรักและความหวังคือการนั่งรอว่า สักวันหนึ่งเขาจะเห็นคุณค่าเรา สักวันหนึ่งเขาจะรู้สึกผิดที่มองข้ามเรา สักวันหนึ่งเขาจะรักเราในแบบที่เราเป็น แต่ความจริงที่เจ็บปวดคือ สักวันนั้นอาจไม่มีวันมาถึงเลย การฝากความหวังไว้ในมือของคนที่ไม่เห็นค่าคุณไม่ต่างอะไรกับการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงบนพื้นหิน คุณอาจจะนั่งเฝ้ารอทั้งชีวิตแต่ไม่มีต้นไม้ใดๆงอกงามขึ้นมา อย่าให้เวลาชีวิตของคุณไหลผ่านไปกับการรอคอยที่ไร้ความหมาย อย่าเอาความหวังดีของคุณไปฝากไว้ในใจของคนที่ไม่เคยมีพื้นที่ว่างให้มันเลยตั้งแต่แรก การรอให้ใครสักคนรู้สึกตัว คือการเอาความสุขของตัวเองไปแขวนอยู่บนเส้นด้ายที่เปราะบางที่สุดในโลก และทุกวันที่ผ่านไปมันไม่ได้แค่ทำร้ายคุณแต่มันค่อยๆทำลายตัวตนที่มีคุณค่าของคุณลงไปเรื่อยๆ จำไว้นะคะ คนที่ไม่เห็นค่าคุณในวันนี้ก็มีโอกาสสูงมาก ที่เขาจะไม่เห็นค่าในวันพรุ่งนี้เช่นกัน เพราะมันไม่ใช่เรื่องของเวลาแต่มันคือเรื่องของหัวใจ 7. คนที่รักคุณจริงจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า ความรักที่แท้จริงมีพลังมหาศาล มันคือพื้นที่ที่ทำให้คุณเติบโตงดงาม และรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่พื้นที่ที่ทำให้คุณสงสัยตัวเองเจ็บปวด หรือรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวตนเพื่อให้ใครรัก คนที่รักคุณจริงจะไม่ทำให้คุณต้องแข่งขันกับใคร จะไม่ทำให้คุณรู้สึกผิดที่เป็นตัวเอง และจะไม่ทำให้คุณต้องร้องขอเศษเสี้ยวของความสนใจ ความรักที่แท้จริงทำให้หัวใจเบาสบายไม่ใช่หนักอึ้ง ทำให้รอยยิ้มบนใบหน้าของคุณเบ่งบานออกมาเองโดยไม่ต้องฝืน ทำให้คุณกล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องหวาดกลัวว่าจะถูกตัดสิน ถ้าใครสักคนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ดีพอ ต้องปรับปรุงอีก หรือต้องทำมากกว่านี้ ตลอดเวลานั่นไม่ใช่ความรักแต่มันคือเกมของอำนาจการควบคุม และความไม่สมดุลทางใจ จงกล้าเดินออกจากพื้นที่ที่ทำร้ายคุณเงียบๆ และจงเลือกอยู่กับคนที่ทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้นในทุกๆวัน เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตนี้สั้นเกินกว่าจะเอาเวลามาทนอยู่กับใครที่ทำให้เราสงสัยในคุณค่าของตัวเอง 8. การเดินจากมาไม่ได้ทำให้คุณใจร้ายแต่มันคือการรักตัวเองอย่างถูกต้อง มีหลายครั้งที่เราโทษตัวเองว่าเป็นคนใจร้าย เพียงเพราะเราตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจเรา เพียงเพราะเราหยุดวิ่งไล่ตามคนที่ไม่เคยหันกลับมามอง แต่ขอให้คุณจำไว้ให้ดี การเดินจากมาไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นคนไม่ดี ในทางกลับกันมันคือการแสดงออกถึงความรักตัวเองอย่างกล้าหาญที่สุด คุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเลือกความสงบทางใจให้กับตัวเอง มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะปกป้องพลังชีวิตของคุณจากคนที่พรากมันไป มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะถอนตัวออกจากพื้นที่ที่ทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า อย่าให้อารมณ์ผิดๆอย่าง รู้สึกผิด หรือกลัวว่าเขาจะเสียใจ มาเป็นโซ่ล่ามคุณไว้ในที่ที่หัวใจคุณกำลังจะตายลงทุกวัน เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครในโลกนี้จะรับผิดชอบชีวิตคุณได้นอกจากตัวคุณเอง การรักตัวเองอย่างถูกต้องอาจจะดูโหดร้ายสำหรับคนอื่น แต่สำหรับหัวใจคุณมันคือความเมตตาสูงสุด อย่ากลัวที่จะเดินออกมาจากสิ่งที่บั่นทอนคุณ เพราะชีวิตคุณมีค่าเกินกว่าที่จะใช้มันไปกับความทุกข์ที่ไม่จำเป็น 9. คนที่เห็นค่าคุณจะไม่ทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำๆ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้ทำให้คุณสับสน ไม่ทำให้คุณสงสัยตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ทำให้คุณต้องนั่งทบทวนในใจว่า เราดีพอไหม เขารู้สึกอะไรกับเรากันแน่ คนที่เห็นค่าคุณจะทำให้คุณรู้สึกมั่นคงตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ต้องเดาใจไม่ต้องคาดเดา ไม่ต้องอยู่กับความกังวลจนกินใจไปหมด เพราะความรักที่แท้จริงนั้นโปร่งใส ตรงไปตรงมาและให้เกียรติกัน มันทำให้คุณรู้ว่าคุณสำคัญโดยไม่ต้องร้องขอ ทำให้คุณรู้ว่าคุณมีค่าโดยไม่ต้องวิ่งตาม และทำให้คุณรู้ว่าคุณเป็นคนพิเศษ โดยไม่ต้องแข่งขันกับใคร หากคุณต้องตั้งคำถามซ้ำๆกับตัวเองทุกวันว่าคุณพอหรือยังดีหรือยังสมควรได้รับความรักไหม นั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่มันคือเพราะอีกฝ่ายไม่ได้ตั้งใจเห็นค่าคุณตั้งแต่ต้น อย่าทรมานตัวเองกับความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณสงสัยในคุณค่าที่คุณมี เพราะหัวใจของคุณสมควรได้รับความรักที่ทำให้มันเติบโตไม่ใช่ความรักที่ทำให้มันหดหู่ลงทุกวัน 10 จงเลือกอยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจในความเป็นตัวเอง สุดท้ายแล้วเมื่อเราลอกความซับซ้อนทั้งหลายออกไปความสัมพันธ์ที่ดีงามจริงๆมีพื้นฐานอยู่แค่เรื่องเดียวคือ เราสบายใจที่จะเป็นตัวเองได้ไหมเมื่ออยู่กับเขา คนที่เหมาะกับคุณจริงๆจะไม่ทำให้คุณต้องสวมหน้ากาก ไม่ต้องเสแสร้งว่าเข้มแข็งทั้งที่ในใจอ่อนแอ ไม่ต้องแสร้งว่าไม่แคร์ทั้งที่ในใจโหยหา เขาจะทำให้คุณกล้าเผยตัวตนทั้งหมดออกมา ทั้งความงดงามและความเปราะบาง โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน ความสบายใจในความเป็นตัวเองเป็นสัญญาณที่สำคัญที่สุดว่า นี่แหละคนที่ควรเก็บไว้ในชีวิต เพราะชีวิตนี้สั้นเกินกว่าจะต้องเหนื่อยทุกครั้งที่ต้องอยู่กับใครสักคน คุณไม่ควรต้องใช้ชีวิตเหมือนกำลังสอบสัมภาษณ์ตลอดเวลาเพื่อพิสูจน์ว่าคุณคู่ควร จงอยู่กับคนที่ทำให้คุณหัวเราะดังๆได้ โดยไม่ต้องระวังท่าที จงอยู่กับคนที่รับมือกับความเงียบของคุณได้ โดยไม่รู้สึกอึดอัด และจงอยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณดีพอ ตั้งแต่วันแรกที่พบกันจนวันสุดท้ายที่อยู่ด้วยกัน นั่นแหละคือพื้นที่ที่หัวใจคุณควรจะได้พักพิง ชีวิตเรานั้นสั้นเกินกว่าจะมอบหัวใจให้กับคนที่ไม่เคยมองเห็นมัน สั้นเกินกว่าที่จะใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อรอคอยการยอมรับจากใครที่ไม่เคยคิดจะยื่นมือกลับมา คนที่ไม่เห็นค่าคุณในวันนี้ต่อให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองสักกี่ครั้ง เขาก็ยังคงเลือกที่จะหลับตาไม่มอง และยิ่งคุณพยายามมากเท่าไรคุณยิ่งทำร้ายหัวใจตัวเองมากเท่านั้น คุณไม่จำเป็นต้องลดตัวตน ไม่จำเป็นต้องหดเล็กลงเพื่อให้พอดีกับกรอบใคร คุณไม่จำเป็นต้องร้องขอหรืออดทนอยู่กับความเฉยเมยจนหัวใจค่อยๆหมดแรง ในโลกที่กว้างใหญ่ใบนี้ยังมีที่ว่างสำหรับคุณเสมอ ที่ว่างซึ่งเต็มไปด้วยคนที่มองเห็นคุณตั้งแต่แรกพบ ที่ว่างซึ่งหัวใจของคุณไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องอธิบาย และไม่ต้องลดทอนอะไรทั้งสิ้น จงเลือกเดินออกมาจากที่ที่เขาไม่เห็นค่า ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะคุณรู้ดีว่าตัวเองมีค่ามากกว่าที่จะต้องทน อย่าเสียเวลาต่อสู้ในสนามรบที่ไม่มีวันชนะ